แฟนละครสงสัยหายเงียบไม่เห็นผลงานละคร เปิดโผสีนักแสดงตัวท็อป ฉายานางเอกถูกลืม ที่ลุ้นกลับมาเล่นละครอีกครั้งจะปังเท่าเดิมไหม เชื่อว่าดารานักแสดงเมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่ง บางคนก็ต้องมีจุดอิ่มตัว หรือการพักการแสดงไปบ้าง จนทำให้กระแสเงียบไป และแม้จะกลับมาเล่นและรับงานอีกครั้งก็ยังไม่ปัง วันนี้ทางทีมงานได้รวบรวม 4 ดาราสาว ที่ได้รับฉายานางเอกที่ถูกลืม จนแฟนละครสงสัยทำไมถึงไม่เปรี้ยง อันดับ 4 มิ้นต์ ชาลิดา นางเอกมากความสามารถ เคยถูกเมาส์ว่าเป็นนางเอกที่ถูกลืม จากละครที่ห่างหายไม่มีให้เห็นสักเท่าไหร่ แต่เธอก็ยังมีผลงานออกมาให้ชมอย่างเรื่อยๆ ถึงแม้ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยได้รับงานละคร แต่อนาคตมีแน่นอนคอนเฟิร์ม อันดับ 3 มิว นิษฐา นางเอกหน้าหวาน ก็เคยมีข่าวว่าเธอเป็นนางเอกที่ถูกลืม ก่อนที่เธอจะออกมาโต้ว่าไม่จริงแต่อย่างใด ส่วนปัจจุบันนี้บอกเลยว่าฮอตมาก แถมยังมีผลงานละครที่เพิ่งจบไปไม่นานมานี้ แถมเรตติ้งก็ดีสุดๆ อย่างนี้ไม่เรียกว่านางเอกที่ถูกลืม อันดับ 2 มาร์กี้ ราศรี สาวสวยอดีตคู่จิ้นของบอยปกรณ์ ที่บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่โดนกระแสเป็นนางเอกที่ถูกลืม อาจจะด้วยตอนนี้ต้องดูแลลูกแฝด ก็เลยยังไม่ค่อยมีผลงานให้เราได้ชมกัน แต่ในอนาคตเธออาจจะกลับมาเป็นนางเอกสาว ให้แฟนๆ ได้ติดตามผลงานอีกก็เป็นได้ และอันดับ 1 แมท ภีรนีย์ สาวสวยหน้าลูกครึ่ง ซึ่งเป็นนางเอกสาวที่ห่างหายจากหน้าจอไปนานพอสมควร จึงได้รับฉายานี้ ซึ่งจนบางทีแฟนๆ ก็ลืมไปว่า ละครเรื่องสุดท้ายของเธอนั้นคือเมื่อไหร่ ยังไงก็ตามแต่แฟนๆ ก็ยังคงรอชมผลงานอันมีคุณภาพของสาวคนนี้อยู่